อย่างหนึ่งที่ใช้ได้ดีกันการล้างจมูก นะฮะการล้างจมูกนี่ก็ใช้ได้ดีอันนั้นพอกสมุนไพรนะตอนนั้นพอกสมุนไพร นะพอกในส่วนที่ไม่สบายไม่สบายตรงไหนก็ตรงนั้นหรือแม้แต่ บางท่านอาจจะแพ้ มีอาการแทรกซ้อนจากการฉีดวัคซีนนี่ก็พอกสมุนไพรนี่ก็ช่วยได้ดีนะเอาสมุนไพรมาพอกมาทาได้ นะไม่สบายตรงไหนพอเวลาแพ้หรือว่าเวลามี อาการแทรกซ้อนจากฉีดวัคซีนเนี่ยมันก็จะดันพิษไปตรงนั้นตรงนี้ดันไปตรงไหนก็พอกไปตรงนั้นแหละมันไม่สบายตรงไหนก็พอกมาตรงนั้นได้ นะอย่างนี้เป็นต้น มันก็จะ ทำให้สบายขึ้น <coughs> นะ มันดันขึ้นหัวก็พอกหัวดันออกหน้าพอกหน้าดันไปบ่าไปแขนไปท้องไปไหนไปหน้าอกพอกมาตรงนั้นแหละพอกหรือประคบสมุนไพรตรงนั้นแหละนะได้ นะ อีกอย่างหนึ่งก็ ล้างจมูกเลยนะล้างจมูก ใช้น้ำเปล่า นะ ใช้น้ำเปล่าประมาณ ถ้าน้ำเปล่าประมาณ ลิตรหนึ่งนี่นะใส่เกลือประมาณช้อนชาหนึ่ง นะ ที่เหลือก็ลดสัดส่วนลงมาเอง นะ คือชิมแล้วมันปลาแรมปลาแรมนะให้มันลดปลาแรมปลาแรม อันนี้มันจะเป็น ความเข้มข้นที่เข้ากันกับร่างกายพอดีคือ รสของเกลือนั้นปลาแรมปลาแรม ชิมดูแล้วรสเกลือปลาแรมปลาแรมเอามาล้างจมูก อันนี้มาล้างจมูกได้เลย นะ นี่แหละแล้วก็มาล้างจมูกได้นะเอาใส่ นะเอาใส่ฝ่ามือของเราหรือใส่แก้วแล้วก็สูดเข้าไปเลยสูดเข้าไปแล้วก็สั่งออก นะสูดเข้าไปที่จมูกแล้วก็สั่งออก นะแต่ยังไม่ต้องไปกลัวนะไม่ต้องไปกลัวว่าบางทีมันจะปี๊ดปี๊ดมันจะแทงๆขึ้นหัวหน่อยไม่ต้องไปกังวลบางทีระบบประสาทเรายังไม่คุ้นชินมันจะวิ่งขึ้นไปที่หัวก็ไม่ต้องกลัวสูดเข้าไปแล้วสั่งออกสูดเข้าไปแล้วสั่งออก มันจะทำให้ร่างกายของเรานั้นกระตุ้นให้ร่างกายของเรานั้นหลั่งสาร หลั่งสารของเหลวออกมานะหลั่งของเหลวออกมาเพื่อที่จะแล้วของเหลวนั้นจะซับเอาพิษต่างๆออก <coughs> นะอย่างนี้เป็นต้น มันก็จะโล่งจมูกได้ดีก็ทำท่าที่รู้สึกสบาย นะบางท่านจะใช้สมุนไพรฤทธิ์ร้อนเย็นที่ถูกกันก็ได้นะ บางท่านจะใช้น้ำปัสสาวะก็ได้ล้างจมูกก็ใช้อะไรก็ที่รู้สึกสบายก็ใช้ได้เลย นะ อย่างนี้เป็นต้น สิ่งหนึ่งที่ใช้ได้ดี นะใช้ได้ดี จริงๆการมีปัญหาระบบปอดเนี่ย เส้นลมปราณที่เกี่ยวข้องกับระบบปอดก็คือ ลำไส้ใหญ่ การแพทย์แผนจีนระบุเลยว่า ปอดกับลำไส้ใหญ่เป็นพลังงานที่เชื่อมต่อกัน นะเพราะฉะนั้นในการมีปัญหาที่ปอดเนี่ยการสวนล้างลำไส้จะช่วยให้ปอดเนี่ยโล่งได้ดีมากเลย จะสังเกตก็ได้บางครั้งเนี่ยนะเรากินอาหารที่ไม่ถูกกันแล้วมันท้องอืดนะ โอ้โหแน่นหน้าอกเหมือนกับเป็นโรคหัวใจเลยนะ แท้ที่จริงไม่ใช่อะไรหรอกนะลมมันตีขึ้นมา พอไปสวนล้างลำไส้ออกนะสวนล้างลำไส้ปรากฏว่าหายเลยไอ้ที่แน่นหน้าอกนะหายเลย นะอย่างนี้เป็นต้น มันเป็นพลังงาน ที่ลำไส้ใหญ่จะสัมพันธ์กับปอดโดยตรง เพราะฉะนั้นการสวนล้างลำไส้ใหญ่ด้วยสมุนไพรที่ถูกกันนี่ช่วยได้มาก น้ำเปล่าก็ได้น้ำเปล่าธรรมดาหรืออุ่นเล็กน้อยก็ได้น้ำเปล่าก็ได้น้ำสมุนไพรฤทธิ์ร้อนเย็นที่ถูกกันก็ได้หรือน้ำปัสสาวะก็ได้ สวนล้างเท่าที่รู้สึกสบายจะช่วยปอดได้ดีมากเลย กรณีที่ใครมีปัญหาที่ปอดนี่นะ โอ้การสวนล้างลำไส้ใหญ่นี่จะเกิดปาฏิหาริย์เยอะเลยแหละนะช่วยได้มากเลยแม้แต่คนเราเครียดเนี่ยนะ ลำไส้ใหญ่ก็จะทำงานนะเครียดจะท้องอืดได้ง่าย เพราะอะไร เพราะว่าเวลาเครียดชีวิตจะต้องใช้พลังงานเยอะ พอใช้พลังงานเยอะมันจะเกิดกรดเกิดความร้อนฟังให้ดีนะคนเราเครียดเนี่ยมันจะเกิดกรดเกิดความร้อนขึ้น นะ การใช้พลังงานเยอะเนี่ยมันจะเกิดคาร์บอนไดออกไซด์ นะแก๊สต่างๆโดยเฉพาะคาร์บอนไดออกไซด์ที่ตกค้างในร่างกาย เมื่อคาร์บอนไดออกไซด์ ระบายออกทางปอดไม่ทันเนี่ยนะ เขาจะดันออกไปที่ลำไส้เพื่อจะระบายออกข้างล่างด้วย เพื่อจะระบายออกไปข้างล่างด้วยพอมันไปที่ลำไส้เยอะเป็นไงไปที่ลำไส้ใหญ่เยอะเนี่ยมันจะออกทั้งหมดเลยมันจะ ทั้งดันออกข้างล่างทั้งดันขึ้นข้างบนเลยเป็นธรรมชาติเลยนะเพราะฉะนั้นมันจะโอ้โหหายใจไม่ค่อยออกเลย เคยได้ยินโรค hyperventilation ไหม นั่นนะมันจะเกร็งไปทั้งตัวแล้วหายใจไม่ค่อยออกเลยฮืดฮัดฮืดฮัดฮืดฮัดเลยมัน คนที่เครียดมากๆนะเครียดมากๆนะเรียกร้องความสนใจมากๆเครียดมากๆเรียกร้องความสนใจมากๆแล้วไม่ได้เป็นไงอ๋อ หายใจไม่ค่อยออก นะเกร็งหายใจไม่ค่อยออกนะอย่างนี้เป็นต้นนะ ในพวกนี้ หายใจไม่ค่อยออกเพราะจิตมันสั่งด้วยนะแล้วก็มันเกิดกรดเกิดความร้อนมากเกิดคาร์บอนไดออกไซด์มาก มันระบายออกปอดไม่ทันลงลำไส้ตีขึ้นปอดเลย มันจะเป็นอย่างเงี้ย ยิ่งคนในโลกกันนะเป็นโควิดเนี่ยเดี๋ยวนี้ยิ่งกลัวนะอกสั่นขวัญแขวนนะเห็นคนเสียชีวิตเยอะ กลัวกังวลหวั่นไหวเนี่ย นะแก๊สมันจะลงไปที่ท้องมันจะเกิดแก๊สที่ท้องถ้าที่จริงมันเกิดแก๊สเนี่ยเกิดการใช้พลังงานมากจะมีของเสียคือคาร์บอนไดออกไซด์ มันจะค้างเต็มตัว นอกจากดันออกปอดแล้วมันจะดันไปที่ท้องไประบายที่ท้องพอดันออกทาง ลำไส้ใหญ่ลงทวารหนักไม่ทันมันก็จะตีขึ้นข้างบน จะแน่นขึ้น เพราะฉะนั้นการสวนล้างลำไส้ใหญ่จะช่วยให้หายใจได้สะดวกขึ้น นี่คือสิ่งที่วงการสุขภาพส่วนใหญ่ไม่รู้ นะแต่การแพทย์จีนนี่เขารู้ว่าลำไส้ใหญ่กับปอดเนี่ยสัมพันธ์กัน เพราะฉะนั้นเวลาเขา นะกดจุดลมปราณหรือว่าฝังเข็มเนี่ยเขาจะกดที่เหอกู่นี่แหละส่วนใหญ่ นะเพราะว่าเขายังไม่ค่อยได้เรียนรู้การสวนล้างลำไส้เขาก็จะวัดเข้ามาหนึ่งข้อนิ้วโป้งวัดเข้ามาที่ กึ่งกลางระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้วัดเข้ามาหนึ่งข้อนิ้วโป้งแล้วก็กด ประมาณ 1-3 วินาทีแล้วผ่อนเท่าที่รู้สึกสบายแล้วก็ผ่อน เท่าที่รู้สึกสบาย แล้วก็ผ่อน กดไป 1-3 วินาทีผ่อน1วินาทีแล้วก็กดลงไปอีกอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะมันจะช่วยให้กล้ามเนื้อตรงนี้คลายตัวพลังงานที่ ปอดเนี่ยเขาจะพลังงานที่ปอดเนี่ยเขาจะส่งพลังงานมาที่ตรงนี้แหละแล้วระบายออกที่นิ้วชี้ <coughs> นะอย่างนี้เป็นต้นนะ เขาก็จะฝังเข็มหรือว่ากดจุดลมปราณนี่ที่จุดเหอกูเป็นหลักนะจุดเหอกู หรือว่ากดเส้นลมปราณหรือกดเส้นลำไส้ใหญ่เป็นหลักเลยนะ เส้นลำไส้ใหญ่เนี่ยมันกลางบ่าลงไปกลางบ่าเราลงมาคิดอะไรไม่ออกกดกลางบ่าลงมาเนี่ยมาที่กลางแขนด้านนอกนะ ไล่ลงไปเรื่อยๆๆๆๆๆๆนะกลางแขนด้านนอกไปจนถึงกึ่งกลางระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นั่นน่ะนั่นจุดเหอกูแล้วนั่นน่ะ นะเส้นลำไส้ใหญ่แล้วนั่นน่ะนั่นน่ะเส้นลำไส้ใหญ่นะ กลางแขนด้านนอกก็ไล่ลงไปเลยนั่นถูกแล้วนะ ไล่ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นนะมีปัญหาหายใจไม่ค่อยออกก็กดเส้นนั้นนะ มันจะช่วยให้พลังงานเคลื่อนออกไปได้ดี นะเคลื่อนออกไปได้ดีเลยอย่างนั้นนะคิดอะไรไม่ออกก็กดเส้นลำไส้ใหญ่นั่นแหละนั่นนะ เขี่ยที่ข้อมือเสร็จแล้วจะกดไปนะระหว่างกึ่งกลางของนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นั่นนะ กึ่งกลางของนิ้วโป้งกับนิ้วชี้วัดเข้ามาหนึ่งข้อนิ้วโป้งนะนั่นนะ กดเส้นนั้นนะช่วย นะ กดเท่าที่รู้สึกสบายกดแล้วก็ผ่อนกดแล้วก็ผ่อนแล้วก็รีดออกไปนิ้วชี้นะนิ้วโป้ง นะ นั่นแหละ หรือนิ้วอื่นๆนะจะโล่งจะสบายไม่ต้องกังวลนะถ้าเรามีวิธีแก้เราก็ไม่กังวลหรอกถ้าเรารู้จักเส้นอื่นๆอีก <laughs> อีก5เส้นนะกดมันทุกเส้นนั่นแหละ <laughs> ถ้ารู้จักเส้นอื่นๆถ้าไม่รู้เอาเส้นเดียวเนี่ย นะตั้งแต่คิดอะไรไม่ออกเอากลางบ่าลงมานะกลางบ่าลงมาชุบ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 กลางบ่าลงมา มากลางแขนด้านนอก นะไล่ลงไปไล่ลงไปไล่ลงไปเลย นะไปจนถึงกึ่งกลางระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้เนี่ยนะ แล้วก็รีดออกไป นะ แต่ละนิ้วแต่ละนิ้วรีดมือไปแต่ละนิ้วแล้วก็กดที่ หายใจ <sighs> ทำแบบนี้ได้นะมันจะเบาลงนะมันจะดี นะโอเค อันนี้มาลำไส้เล็กแล้ว <laughs> เส้นนี้ลำไส้เล็ก <coughs> โอเคนะ อันนี้ก็เส้นลมปราณช่วยนี่ก็ช่วยได้นะหรือส่วนล้างลำไส้เนี่ยจะยิ่งเบาเร็วเลยแหละนะส่วนล้างลำไส้จะเบาลงไปได้เร็วก็ไปเรียนรู้วิชาส่วนล้างลำไส้เอา ดีท็อกซ์หรือส่วนล้างลำไส้อันนี้จะเบาได้เร็ว นะ อีกอันหนึ่ง นะที่หลายท่านใช้แล้วประสบความสำเร็จดีมากเขาเรียกว่า4 คูณ 100 5 คูณ 100เนี่ยนะเอามาดื่มเอามากินอันนี้สมุนไพรนะ สมุนไพรที่ใช้ได้ผลดีเวลาวิกฤตในชีวิต เวลาวิกฤตนี่จะได้ผลดีมากเลย นะเขาเรียกว่า4 คูณ 100 5 คูณ 100ก็คือมีผงถ่านไว้ก่อนแล้วนะหนึ่งเรามีผงถ่านประมาณ1ช้อนชา นะ มีผงถ่านประมาณ1ช้อนชา นะ อันที่สองสมุนไพรฤทธิ์ร้อนเย็นที่ถูกกัน ร้อนเย็นหรือร้อนเย็นผสมกันที่ถูกกันนะ นั่นแหละประมาณครึ่งแก้ว ประมาณครึ่งแก้ว นะอันที่สามก็น้ำสกัดสมุนไพรที่ถูกกันถ้าเรามีนะ เนี่ยที่พูดไปนี้ใครมีอะไรก็ใช้ใครไม่มีอะไรก็ไม่ใช้ น้ำสกัด อันที่สี่ก็น้ำมันเขียว นะประมาณ 1-3 หยด นะ อันที่ห้าก็ ปัสสาวะถ้ากล้าใส่นะ5 คูณ 100นะประมาณใส่ไปประมาณครึ่งแก้วนะนี่สัดส่วนประมาณครึ่งแก้วนั่นเนี่ย นะ แต่ถ้าไม่กล้าใส่ปัสสาวะเราก็ไม่ต้องใส่เราก็เอาแค่4 คูณ 100ไม่ต้องเอาถึง5 คูณ 100ใครกล้าใส่ปัสสาวะด้วยก็เป็น5 คูณ 100 <laughs> นะเอาใครยังไม่ไหวก็เอา4 คูณ 100พอนะ4 คูณ 100เนี่ยเอาสมุนไพรฤทธิ์ร้อนเย็นที่ถูกกันก็ได้นะ1แก้วเอาทานเนาะทาน1ช้อนชา นะสมุนไพรฤทธิ์ร้อนเย็นที่ถูกกันครึ่งถึง1แก้วก็ได้ นะ แล้วก็ น้ำสกัด นะน้ำสกัด สมุนไพรฤทธิ์ร้อนเย็นที่ถูกกันถ้ามีน้ำสกัดก็ใส่เข้าไปประมาณ 1-3 ช้อนชาช้อนแกง 1-3 ช้อนแกง นะอันที่4ก็น้ำมันเขียว 1-3 หยด นะเนี่ย4 คูณ 100นี่ก็โหสุดยอดแล้วนะ4 คูณ 100เนี่ย จะเร็ว นะถ้าใคร รู้คุณค่าของปัสสาวะนะเป็นลูกหลานพระพุทธเจ้าเข้าใจชัดว่าปัสสาวะเป็นยาที่หาได้ง่ายไม่มีโทษในจัตตาริสูตรจะใส่ปัสสาวะด้วยก็ได้ประมาณครึ่งแก้ว นะก็จะพอดีเวลาฉุกเฉินมาทำอย่างเงี้ย สถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยเอาเลยนะอย่างเงี้ยผสมผสมผสมกินเลยนะ กินเข้าไปเลย นะอันนี้ตอนฉุกเฉินนี่ช่วยได้เยอะเลย นะช่วยได้เยอะเลย ถ่านเนี่ยเขาจะมีคาร์บอนที่เป็นพลังงานที่เป็นคลื่นของชีวิตเป็นส่วนประกอบหลักของชีวิต เป็น คลื่นแม่เหล็กที่เป็นส่วนเป็นธาตุเป็นคลื่นแม่เหล็กที่เป็นส่วนประกอบหลักของชีวิตเขาจะเข้าไปซ่อมแซมร่างกายได้ดีแล้วก็ซับพิษได้ดีถ่านนี่เป็นตัวซับพิษชั้นยอดเลย ซับพิษชั้นยอดเลยนะกรณีฉุกเฉินนี่ใช้พวกนี้ดื่มเท่าที่รู้สึกสบายเลย นะหลายท่านใช้มาเยอะแล้วดีขึ้นเร็ว ดีขึ้นเร็วเพราะเวลาฉุกเฉินคนเราจะมีความเครียดเป็นส่วนใหญ่ด้วยมีถ่านเข้าไปมันจะไปซับแก๊สได้ดี ซับแก๊สซับพิษได้ดี เห็นไหมขนาดตู้เย็นเหม็นๆเนี่ยโอ้นะเอาถ่านไป แช่แป๊บเดียวเท่านั้นเอาไปใส่ในตู้เย็นแป๊บเดียวเท่านั้นนะความเหม็นๆนะหายเลยนะเหมือนกันนะเขาซับ พิษที่อยู่ในลำไส้เราเนี่ยจะซับพิษได้ดี ให้เขาไปซับพิษออก นะแล้วเขาจะเป็นพลังงานที่ชีวิตต้องการส่วนประกอบหลักของชีวิตก็มีคาร์บอนไนโตรเจน นะ อันนี้ออกซิเจนจะเป็นส่วนประกอบหลักของชีวิต คาร์บอนไนโตรเจนออกซิเจนเป็นส่วนประกอบหลักของชีวิต เพราะเขาจะเอาพลังงานของคาร์บอนนี้มาใช้ นะได้ดีแล้วมันซับพิษได้ดีด้วยเวลากินยาพิษเข้าไปนี่นะโอ้โหหมอจะใช้ถ่านเนี่ยแหละ ให้กินผงถ่าน หรือถ่านแคปซูลถ่านเม็ดเนี่ยถอนพิษได้ดี อันนี้กรณีที่ฉุกเฉินฉุกเฉินเนี่ยใช้4 คูณ 100เลยนะใช้4 คูณ 100ได้ <coughs> นะอย่างนี้เป็นต้น นะ นี่คือตัวหลักๆนะเนี่ยอาจารย์ก็อธิบายนะอธิบายเทคนิคต่างๆ หรือแช่มือแช่เท้าในน้ำสมุนไพรนี่ก็ช่วยได้ นะเทคนิค ยา วิธีเสริมนะข้อเสริม5ข้อนั่นแหละที่อาจารย์ นะเอามาเป็น วิธีเสริมของแพทย์วิถีธรรมข้อที่1ถึง5เทคนิคข้อที่1ถึง5นั้นใช้ได้หมดทุกอันนะ พอกทาหยอดประคบอบอาบเช็ดด้วยสมุนไพรเป็นข้อที่5ข้อที่1รับประทานสมุนไพรปรับสมดุลข้อที่2การสวนล้างลำไส้ใหญ่การข้อที่3นะการแช่มือเท้าหรือส่วนที่ไม่สบายการ1รับประทานสมุนไพรปรับสมดุล2กัวซาระบายพิษทางผิวหนัง3ส่วนล้างลำไส้ใหญ่4แช่มือเท้าหรือส่วนที่ไม่สบายด้วยสมุนไพร5พอกทาหยอดประคบอบอาบเช็ดด้วยสมุนไพรอันนี้เป็นวิธีเสริม5ข้อนี้ใช้อะไรที่ถูกกันใช้เลย ใช้อะไรไม่ถูกกันเราก็ไม่ใช้นะที่พูดนี่นะ พี่น้องทดลองใช้ได้เลย นะ อันนี้จะมีฤทธิ์ 10% บวกลบ แต่ถ้า เราปฏิบัติเม็ดเลิศเม็ดหลักด้วยนี่เขาจะมีฤทธิ์เป็นทวีคูณขึ้นไปเลยนะ เพราะว่าตัวเลิศตัวหลักนั่นแหละจะไปทำให้ ตัวที่ ตัวเสริมเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงเลยไปเสริมกันอย่างดีเลยเลยฤทธิ์ขึ้นไปสูงเลย ตัวหลักจริงๆแท้จริงมันเป็นตัวเลิศตัวหลักที่ออกฤทธิ์ แต่ออกฤทธิ์ผ่านตัวเสริมทำให้ตัวเสริมนั้นเหมือนมีฤทธิ์แรงขึ้นแท้จริงเอาไปใช้ได้ดีขึ้นแล้วก็จะไปเสริมกัน นะให้เป็นทวีคูณขึ้นไปไม่อาจารย์ไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่ที่จริงมันเป็นฤทธิ์ของตัวเลิศตัวหลัก ใจไร้ทุกข์ใจดีงามอาหารกายบริหารมันเป็นฤทธิ์ของตัวนี้ที่มากมันก็เลยเอาตัวเสริมนี่ไปใช้ก็ไปใช้แล้วพอมันดีมันเข้าที่เข้าทางมันคลายพิษออกได้นะมันมีพลังมันระบายพิษออกได้ก็ยิ่งมีพลังยิ่งดันพิษออกไปก็ยิ่งมีพลังยิ่งดันพิษออกก็ยิ่งมีพลังอย่างเงี้ยมันเลยเป็นทวีคูณขึ้นไปเลย นะถ้าได้จริงเขาก็ร่วมกันนั่นแหละโดยมีตัวที่มีฤทธิ์หลักคือตัว หลักตัวเลิศ นะ ทีนี้เราก็เลือกการกายบริหารให้มันพอเหมาะกดลมปราณโยคะกายบริหารให้มันพอเหมาะ นะอันนั้นเป็นเม็ดหลักแล้วเม็ดหลักนี่มีฤทธิ์ประมาณ 20-30% โดยประมาณนะ 20-30% ก็ นะใช้เม็ดหลักเข้าไป นะ กายบริหารกดลมปราณโยคะกายบริหารให้ถูกกัน นะ แล้วก็ใช้ เม็ดหลักอีกเม็ดหนึ่งก็คืออาหารปรับสมดุลนะ อาหารปรับสมดุลนี่ลดละเลิกเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ นี่ข้อปฏิบัตินะ ลดละเลิกเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ลดอาหารรสจัด พยายามใช้เกลือเป็นหลักในการปรุงอาหาร นะถ้าจะใช้อย่างอื่นก็ใช้อย่างอื่นเสริมเล็กน้อย ใช้เกลือเท่าที่พอดีสบายนะอย่างนี้เป็นต้น นะ ก็ทำแบบนี้ เราเลือกอาหารชนิดร้อนชนิดเย็นให้ถูกกันกับเรา นะเราดูว่าอะไรมีฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นก็เลือกใช้ให้ถูกกับเรา นะ นี่ประเด็นของอาหารเราประมาณนี้นะรายละเอียดพี่น้องไปดูรายละเอียดลึกซึ้งขึ้นไปอีกนะทานอาหารอะไรที่รู้สึกสบายก็ทานนั้นนะ นี่ก็จะได้เม็ด หลักและ เม็ดหลักเนี่ยนะเป็นข้อที่6ที่7ข้อที่6ออกกำลังกายกดลมปราณโยคะกายบริหารข้อที่7นี่อาหารปรับสมดุล ก็จะได้ข้อที่6 7ขึ้นมาแล้ว นี่มีฤทธิ์ 20-30% บวกลบ นะ ต่อไปก็จะเป็นเม็ดเลิศ นะเม็ดเลิศเลยก็เป็นเม็ด8เม็ด9เม็ด8นี่ใช้ธรรมะ ละบาปมาเป็นกุศลทำจิตใจให้ผ่องใสคบมิตรดีสหายดีสร้างสังคมสิ่งแวดล้อมที่ดี เม็ด9ก็คือรู้เพียรรู้พักให้พอดีจะใช้ให้พอดีกัน นะ เม็ด8เม็ด9นี่ก็จะเป็นเม็ดเลิศมีฤทธิ์ 70% บวกเกิน100นะ โดยเริ่มต้นจากปฏิบัติศีลเท่าที่เราทำได้นะตั้งศีลมาปฏิบัติเท่าที่เรารู้จักเท่าที่ทำได้อย่างน้อยศีล5ไม่เบียดเบียนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่น แล้วก็ทำประโยชน์ให้กับตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นเท่าที่เราทำได้ นี่คือศีลโดยย่อ นะอย่างน้อยปฏิบัติศีลห้าและ ก้าวเข้าไปถึงเทคนิคทำใจให้หายโรคเร็ว นะถ้าเรียนรู้การปฏิบัติศีลจะถึงขั้นลดกิเลสได้ยิ่งดีนึกอะไรไม่ออกก็เอากายวาจาไว้ก่อน นะให้มันถูกศีลไว้ก่อนทำลึกซึ้งไปถึงใจใจที่กำจัด กิเลสความอยากในแง่นั้นเชิงนี้ได้ โดยเฉพาะใจที่ไร้ทุกข์ นะ ใจที่ไร้ทุกข์ไร้กังวล นะเป็นเทคนิคที่ทำใจให้หายโรคเร็ว ก้าวให้ไปถึงเทคนิคทำใจให้หายโรคเร็ว อย่าโกรธอย่ากลัวเป็นอย่ากลัวตายอย่ากลัวโรคอย่าเร่งผลอย่ากังวล อันนี้เราจะช่วยได้มากเลย นะ แล้วเราก็ทำประโยชน์ให้กับผู้อื่นเท่าที่จะทำได้ นะทำสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองต่อผู้อื่นเท่าที่เราจะทำได้ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น แต่ว่าใจไร้ทุกข์ใจดีงาม ทำอย่างรู้เพียรรู้พักนะ รายละเอียดต่างๆพี่น้องไปศึกษาเพิ่มเติมได้ว่าจะทำยังไงบ้าง นะไปศึกษาเพิ่มเติมไป นี่แหละถ้าเราได้เม็ดเลิศเม็ดหลักแล้วก็เลือกเม็ดเสริม ที่ถูกกันเนี่ย จะมีประสิทธิภาพอย่างสูงเลยในการ นะแก้ปัญหาโควิดลงปอดเนี่ยนะ หรือโรคอื่นๆก็ตามแก้ปัญหาโควิดลงปอดหรือแก้ปัญหาโรคอื่นๆก็จะมีประสิทธิภาพสูง เมื่อเราปฏิบัติอย่างนี้ถ้าเราสบายดีก้าวหน้าดีเราก็จบอยู่ที่ตรงนี้ ถ้ายังไม่มันยังไม่ทุเลายังทุเลาได้ไม่มากวิธีการอื่นใด นะที่เราใช้แล้วดีอื่นๆจากนี้วิธีอื่นๆที่ใช้แล้วมันดีมันถูกกันก็ใช้ได้หมดเลยทุกวิธีใช้ได้ทุกวิธีเลยที่ถูกกัน อะไรที่ถูกกันเราเลือกใช้ได้เลยนะอย่างนี้เป็นต้น เลือกใช้ได้ นะ อะไรที่ถูกกันใช้แล้วสบายก็ใช้ได้ทุกวิธีนั่นแหละ นะเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะปฏิบัติ ยา9เม็ดหรือเทคนิค9ข้อนี้ผสมผสานกับการแพทย์ทุกอย่างที่เราใช้แล้วรู้สึกสบาย การแพทย์ทุกอย่างจะเป็นแพทย์แผนปัจจุบันแผนไทยแผนทางเลือกแผนไหนแผนไหนที่ใช้แล้วรู้สึกสบายใช้ผสมผสานกันได้หมดเลย นี่ก็กรณีที่ น่าเป็น โรคโควิดลงปอดนะ เชื้อลงปอดและก็ทำตามที่ว่ามานี้ หรือแม้แต่โรคอื่นๆนะไม่สบายด้วยโรคอื่นๆก็ใช้หลักการนี้ได้เลย